เคสจริงปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ปล่อยเช่าไม่ได้ทำยังไงดี มาลองแก้ด้วย ห้า วิธีนี้ค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ มีแฟนเพจอสังหาหวานหมูค่ะ ส่งคำถามมาใน inbox นะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยใครๆก็บอกว่าตลาดเช่ามันคึกคักทำไมเขาถึงบอกว่าตลาดเช่ามันคึกคักในเมื่อห้องของเขาเนี่ยปล่อยเช่าไม่ได้สักที ว่างมาแล้วหลายเดือนด้วย ทำยังไงดี ที่บอกว่าตอนนี้ตลาดเช่าคึกคักนะคะ ก็เนื่องมาจากว่าเทรนด์การอยู่อาศัยของคนสมัยนี้นะคะ คือจะชอบย้ายที่อยู่ให้ใกล้กับที่ทำงานหรือใกล้กับที่ที่เขาจะใช้ชีวิตประจำวันมากที่สุดค่ะ และด้วยประโยชน์ของการอยู่อาศัยในคอนโดใหม่ๆนะคะ ก็ผลพลอยได้ก็คือมี Facility ใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง gaming co-kitchen หรือมี Facility ต่างๆที่เขาสามารถใช้สอยประโยชน์ได้ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์สมัยใหม่มากขึ้นนะคะ ซึ่งก็สามารถส่งผลได้โดยตรงกับตลาดเช่าในปัจจุบันค่ะ ที่มันก็ทำให้ตลาดเช่าของเรานะคะคึกคักขึ้นมาได้เลยค่ะ อ้าว ในเมื่อตอนนี้นะคะ บอกว่าตลาดเช่าคึกคัก แล้วทำไมถึงยังปล่อยเช่าไม่ได้ เดี๋ยวมาลองหาสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้กันค่ะอย่างแรกนะคะก็คือการสำรวจตลาดค่ะ การสำรวจตลาดนี้นะคะ ก็จะรวมไปถึงการสำรวจตลาดที่เป็นตึกคอนโดเดียวกับเรา หรือว่าเป็นคอนโดที่อยู่ในละแวกเดียวกับเราค่ะ การสำรวจตลาดนะคะ จะเป็นการเช็คว่าณตอนนี้เนี่ยมีใครหรือว่าห้องไหนนะคะ ที่อยู่ในตึกเดียวกับเรา หรือละแวกเดียวกับเราเนี่ยประกาศเช่าบ้าง สมมุติว่าในตึกเดียวกับเรานะคะ มีห้องออกมาประกาศปล่อยเช่าเนี่ยเยอะมากๆนะคะ นั่นหมายถึงว่าเรามีคู่แข่งในการประกาศเช่าเนี่ยมากๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าสมมุติในคอนโดของเรานะคะ ไม่มีใครประกาศปล่อยเช่าเลย นั่นหมายถึงว่าณตอนนี้ค่ะ เราไม่มีคู่แข่งที่อยู่ในระดับเดียวกันค่ะ ในการสำรวจตลาดหลักๆนะคะ ก็จะมีอยู่สองอย่างค่ะ คือการสำรวจราคาตลาดเทียบกับคู่แข่งค่ะ แล้วเราดูอะไรคู่แข่งบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือดูเรื่องของแบบห้องกับราคาที่ตั้งไว้ค่ะ สมมุติว่าตัวเราเองนะคะ เป็นผู้เช่า เรามีความต้องการที่จะเช่าคอนโดคอนโดนี้นะคะ สิ่งที่ผู้เช่าทำนะคะ ก็คือเขาก็จะดูว่ามีห้องไหนว่างที่จะทำการเช่าบ้าง จากนั้นค่ะ เขามีงบประมาณที่ สองหมื่น บาท ถ้าสมมุติ สองหมื่น บาทเท่ากันนะคะ มีห้องเช่าอยู่สองแบบค่ะ แบบแรกนะคะ สองหมื่น บาทเช่าเป็นแบบสตูดิโอ คือห้องเดียวไม่มีการแบ่งกั้นสัดส่วนอะไรใดๆในห้องเลยนะคะ กับอีกแบบนึงในราคา สองหมื่น เท่ากัน แต่เขาสามารถได้ หนึ่ง ห้องนอน หรือว่า หนึ่ง ห้องทำงาน หรือแม้แต่การแบ่งสรรปันส่วน แบ่งสัดส่วนให้เขาสามารถใช้ชีวิตในประจำวันที่ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะว่าเขาก็จะเลือกห้องที่มันมีการแบ่งสัดส่วนมากขึ้น หรือว่าเออสามารถแบ่งแยกห้องนอนไปเป็นสัดส่วนหนึ่งห้องนอนแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรืออีกแบบนึงนะคะ คือถ้าสมมุติเป็นห้องแบบเดียวกันในราคาที่เท่ากัน แต่ห้องนึงมีสภาพใหม่สภาพใสกิ้งเลยนะคะ กับอีกห้องนึงเป็นแบบทรุดโทรมเลย แน่นอนค่ะว่าผู้เช่าเขาก็จะเลือกห้องที่เออมีความใหม่กว่า มีความสะดวกสบายมากกว่า แล้วก็ มีความน่าอยู่มากกว่าค่ะ หรือแม้แต่นะคะห้องเช่าที่ราคาเท่ากันห้องแบบใกล้เคียงกันนะคะสภาพใกล้กันแต่มีเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เหมือนกันค่ะผู้เช่านะคะเขาก็ย่อมที่จะเลือกห้องที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดอยู่แล้วค่ะหลังจากเราเทียบกับตลาดแล้วนะคะเราก็ต้องมาดูว่าห้องเราเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันหรือไม่และราคานะคะอยู่ในระดับเดียวกับตลาดหรือเปล่าต้องมั่นใจนะคะว่าเราเนี่ยตั้งราคาไม่สูงกว่าตลาดมากเกินไปค่ะวิธีการแก้แบบที่สองนะคะก็คือการดูเรื่องของการตลาดค่ะการเพิ่มช่องทางการตลาดจะทำยังไงให้เราสามารถสื่อสารไปยังกลุ่ม target ของเราให้ได้ตรงมากที่สุดแล้วก็แม่นยำมากที่สุดค่ะหลายๆครั้งนะคะที่หวานเห็นคือห้องสภาพก็ดีราคาก็อยู่ในเกณฑ์ราคาตลาดแล้วแต่ทำไมยังปล่อยเช่าไม่ได้สักทีนะคะพอเราไปลองหาสาเหตุอ้าวการตลาดที่เราทำเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะทำให้เรานะคะไม่ได้ไปถึงกลุ่ม target ลูกค้าของเราค่ะทำให้ลูกค้าของเรานะคะมองไม่เห็นไม่รู้ว่าอ้าวมันมีห้องตรงนี้ปล่อยเช่าด้วยเขาก็ไม่สามารถที่จะมาติดต่อเราหรือว่าติดต่อเพื่อจะเช่าห้องกับเราได้ค่ะซึ่งในเคสนี้นะคะวิธีการแก้ก็คือการเพิ่มการตลาดค่ะโดยที่เราจะเจาะจงไปยังสถานที่ที่กลุ่ม target ผู้เช่าของเราอยู่ค่ะเช่นถ้าสมมุติเป็นกลุ่มนักศึกษานะคะต้องมาดูนะคะว่าเขามักจะหาห้องเช่าผ่านทางไหนมากที่สุดนะคะหลายๆเคสนะคะก็อาจจะหามาจากเว็บบอร์ดของทางมหาวิทยาลัยเองนะคะหรือว่าการติดป้ายประกาศที่ศูนย์อาหารหรือแม้แต่เว็บไซต์ที่ใช้ในการหาห้องว่างโดยเฉพาะค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการตลาดในทุกที่นะคะขอย้ำว่าไม่จำเป็นนะคะเราไปในที่ที่กลุ่ม target ลูกค้าของเราอยู่เท่านั้นก็เพียงพอค่ะวิธีการแก้แบบที่สามนะคะคือการยืดหยุ่นหรือว่าการเจรจาในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาการเช่าค่ะการเจรจาในที่นี้นะคะก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีค่ะแต่สิ่งเดียวที่ห้ามเจรจาและห้ามยืดหยุ่นโดยเด็ดขาดนะคะก็คือเรื่องของเงินประกันค่ะการที่เรายืดหยุ่นหรือเจรจาลดค่าเงินประกันลงตรงนี้นะคะถือว่าผู้เช่าค่ะมีแนวโน้มที่จะไม่ชำระค่าเช่าของเราตรงเวลาหรือมีแนวโน้มที่จะทำห้องเราพังนะคะเพราะฉะนั้นขอย้ำเลยนะคะว่าห้ามเจรจาเงินประกันความเสียหายของห้องพักเราเด็ดขาดค่ะสิ่งไหนบ้างที่สามารถเจรจาได้อย่างแรกก็คือเรื่องของอายุสัญญาค่ะจากตอนแรกนะคะเราตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะปล่อยเช่าให้ได้หนึ่งปีนะคะเราอาจจะลดลงมาไหมเหลือสามเดือนหกเดือนหรือว่าเก้าเดือนหรือว่าแล้วแต่เจรจาค่ะซึ่งในวิธีการแบบนี้นะคะเราสามารถได้ผู้เช่าเข้ามาเติมห้องของเรานะคะไม่ให้มันว่างแต่ก็แลกมากับการที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปจัดการดูแลทรัพย์สินตัวนี้ใน เวลาที่ผู้เช่าเขาย้ายออกย้ายเข้าด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรายได้แต่ว่าก็ต้องเสียเวลาในการจัดการมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะในการลดระยะเวลาการเช่าลงนะคะก็เพื่อขยายกลุ่มผู้เช่าให้เราได้เจอกับกลุ่มผู้เช่าที่มีศักยภาพแต่มีความจำเป็นในการใช้ห้องเพียงระยะเวลาสั้นๆได้มากขึ้นค่ะหรือการเจรจาเพิ่มเติมอื่นๆนะคะเช่นข้าวของเครื่องใช้ภายในห้องหรือแม้แต่การ offer งานบริการอื่นๆเช่นถ้าเช่าอยู่กับเรานะคะในระยะเวลาหนึ่งปีเราจะล้างแอร์ให้ปีละสองครั้งอย่างนี้เป็นต้นค่ะวิธีการแก้แบบที่สี่นะคะคือการกลับมาดูสภาพห้องตัวเองค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ไปดูตลาดมาแล้วนะคะว่าตลาดเป็นยังไงราคาค่าเช่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็สภาพโดยรวมของตลาดเนี่ยเป็นยังไงคราวนี้เรากลับมาดูที่ตัวเราเองค่ะว่าถ้าสมมุติตลาดเป็นแบบนี้แล้วเราก็ตั้งราคาใน range หรือว่าในช่วงราคาของราคาตลาดแล้วทำไมเรายังปล่อยเช่าไม่ได้สักทีเราลองกลับมาดูตัวเองค่ะว่าห้องของเราเป็นแบบไหนห้องของเราเก่าทรุดโทรมไปไหมหรือห้องของเราต้องการการปรับปรุงอะไรบ้างที่สามารถทำให้ห้องของเรานะคะปล่อยเช่าไปได้โดยเร็วค่ะหรือแม้แต่การตกแต่งห้องนะคะเราจำเป็นที่จะต้องออกแบบตกแต่งห้องนะคะให้ตรงกับกลุ่ม target ผู้เช่าของเราณปัจจุบันมากที่สุดค่ะถ้าเป็นกลุ่มต่างชาติการตกแต่งห้องแบบไทยๆการใช้ไม้ไทยการตกแต่งห้องอะไรที่มันเป็นลายกนกลายไทยต่างๆนะคะก็อาจจะดึงดูดกลุ่มผู้เช่าต่างชาติได้แต่ไม่ได้ดึงดูดกลุ่มผู้เช่าคนไทยเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะคือถ้าสมมติเราแต่งห้องในสไตล์นั้นอยู่แล้วเราต้องการที่จะเพิ่มกลุ่ม target ผู้เช่าของเรานะคะเป็นกลุ่มคนไทยเราก็ไม่สามารถปล่อยเช่าได้นะคะด้วยวิธีการนี้ค่ะเราจำเป็นที่จะต้องออกแบบตกแต่งห้องใหม่ค่ะให้ตรงกับกลุ่ม target ผู้เช่าใหม่ของเรานะคะเช่นถ้าในกรณีนี้เราอยากจะเพิ่มกลุ่มผู้เช่าเป็นกลุ่มคนไทยเราอาจจะต้อง renovate ห้องให้มันมีความ modern ทันสมัยหรือว่ามีความสะดวกสบายในการอยู่อาศัยสำหรับคนไทยมากขึ้นค่ะซึ่งการปรับปรุงนี้นะคะจะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับทรัพย์หรือว่าขึ้นอยู่กับความต้องการในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงห้องของเราค่ะและวิธีการแก้แบบสุดท้ายค่ะคือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะการที่เราปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในที่นี้นะคะก็จะหมายถึง property manager หรือ agent ที่เชี่ยวชาญในพื้นที่พื้นที่นั้นค่ะการที่เราปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะเราอาจจะเข้าไปถามว่าเออเนี่ยปล่อยเช่าห้องมานานแล้วก็ปล่อยเช่าไม่ได้สักทีจะทำยังไงได้บ้างนะคะซึ่งผู้เชี่ยวชาญค่ะเขาก็จะสามารถวิเคราะห์ตลาดออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ area นั้นอยู่แล้วและเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในตลาดอสังหาอยู่แล้วนะคะเขาก็จะมีคำแนะนำให้ถ้าในกรณีนี้ทำอย่างไรได้บ้างนะคะการลดราคาการปรับปรุงห้องนะคะหรือการวางแผนการปล่อยเช่าไปในกลุ่มผู้เช่ากลุ่มใหม่นะคะซึ่งในที่นี้ค่ะการที่เราปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะเราก็จะได้คำตอบที่ตรงกับความต้องการหรือว่าตรงกับทรัพย์สินของเรามากที่สุดค่ะซึ่งทั้งห้าวิธีการนี้นะคะหวานมั่นใจเลยว่าจะทำให้ห้องของทุกท่านนะคะสามารถปล่อยเช่าออกไปได้อย่างเร็วอย่างแน่นอนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ